สวัสดีครับ ผมวีรภัทร หร่ายขุนทด หกห้าศูนย์หกศูนย์สองห้า นักศึกษาชั้นปีสี่ ศิลปศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษ ครับ ก็วิดีโอนี้ถูกจัดขึ้นมาเกี่ยวกับรายงานการฝึกงานของผมที่โรงแรมเคปดารารีสอร์ทพัทยาที่จังหวัดชลบุรีครับ ซึ่งโรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาว และตำแหน่งและหน้าที่ของผมคือเด็กฝึกงานแผนก Food and Beverage ในก่อนฝึกงานพี่ เอช อาร์ ก็ได้บอกถึงรายละเอียดว่าต้องทำอะไรบ้าง เขาก็บอกว่านโยบายของโรงแรมนี้ก็คือ ฝึกเด็กฝึกงาน ฝึกหรือทำหน้าที่เหมือนกับพนักงานจริงๆ เพื่อที่จะให้เราได้แบบได้ประสบการณ์หรือได้เรียนรู้กับงานนั้นจริงๆ ให้เรามีข้อผิดพลาดให้เราได้แก้ไข ความคิดผมมันก็ดีนะครับ มันก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับตัวของเราในอนาคต ส่วนในรายละเอียดของงานนะครับ ก็คือทำงานอยู่ในห้องอาหารของโรงแรมครับ เป็นสองกะ แบ่งเป็นช่วงเวลาหนึ่งเดือนแรกกับช่วงหนึ่งครึ่งเดือนหลัง หนึ่งเดือนหลัง กะแรกก็จะเป็นกะเช้าถึงบ่าย ระยะเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ส่วนกะที่สองก็จะเป็น สิบสี่นาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาครับ หรือประมาณบ่ายสองถึง ห้าทุ่ม และหน้าที่การทำงานของทั้งสองกะจะแตกต่างกันครับ ในกะตอนเช้าทำอะไรบ้าง หลักๆผมก็จะได้ช่วยพี่ๆที่ฝึกงาน แทบจะทุกอย่างเหมือนกับพนักงานที่ทำในห้องอาหารเลยครับ ในในตอนเช้าโรงแรมจะจัดเป็นบุฟเฟ่ต์สำหรับห้องอาหาร และระยะเวลาในการทานก็ หกนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ซึ่งเป็นงานที่ต้องแข่งกับเวลา หรือต้องทำงานให้เร็ว ทำให้คล่อง เกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุด อะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นงานที่คอยเสิร์ฟ คอยดูแลลูกค้า คอยต้อนรับลูกค้า อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงบ่ายสองเป็นต้นไปก็เป็นช่วงเวลาของลันช์ที่จะจัดให้เฉพาะลูกค้าที่จองเข้ามา แต่จะไม่ไม่ได้มีทุกวันนะครับ แต่ก็ถ้ามีก็ถือว่าหนัก ส่วนในกะบ่ายหรือบ่ายบ่ายสองถึงห้าทุ่ม รายละเอียดงานก็ พอมาถึงที่โรงแรมเราก็คอยต้อนรับลูกค้า แต่ว่าช่วงบ่ายถึงดึกจะไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะครับ จะเป็น à la carte อาหารจานเดียวหรือจะมีเป็นบุฟเฟ่ต์หัวหัวอะไรอย่างงี้ครับ ซึ่งก็แล้วแต่โปรโมชั่นของทางร้านครับ หน้าที่หลักๆของผมในกะบ่ายก็จะเป็นในเรื่องของการเดินอาหารครับ การเดินอาหารของโรงแรมนี้ก็จะประมาณว่าผมคอยรับออเดอร์จากลูกค้าที่พี่พนักงานเขาคีย์ให้ ผมก็รับใบออเดอร์นั้นเข้าไปรอรับอาหารที่ห้องครัว แล้วก็รอรออาหารตามออเดอร์ทุกออเดอร์ที่คีย์เข้ามา รอเพื่อที่จะไปเสิร์ฟให้ลูกค้าให้ครบทุกออเดอร์ครับ ซึ่งเป็นงานที่ไม่ได้ใช้ความเร็วหรือความแข่งกับเวลาเหมือนในกะเช้า แต่ในกะนี้จะใช้เป็นเรื่องของความละเอียดความรอบคอบมากกว่าครับ และนี่เป็นภาพบรรยากาศในที่ทำงานเล็กๆน้อยๆครับที่ได้ถ่ายมา ผมก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณโรงแรมเคปดารารีสอร์ทพัทยาครับที่ให้ผมได้มีโอกาสดีๆ สัมผัสกับงานดีๆ ทางคุณภาพ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนที่ทำงานครับ ขอบคุณทุกๆอย่างครับ ขอบคุณประสบการณ์ดีๆครับ น้ำใจดีๆ ทุกอย่างเลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ